หนูชื่อเสือเด้อนี่
หูบน้ำแฮงโพด หูบน้ำแฮงโพด
โอ้ ใจ
อร่อย
ครับ มื้อนี้อยู่กับแก๊งร้อยสวบเด้อครับ นี่ มื้อนี้ก็สิพามาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเด้อนี่ นี่พริกเด้อ มา
นี่น้ำปลา นี่ นี่น้ำปลา นี่น้ำส้ม
นี่เด้อ อร่อย อ่ะ ปรุงเผ็ดก่อนเลย มักเผ็ด
มักเผ็ดกินเผ็ดเลย กิน
โอ้ย เดี๋ยวติดคอหรอก โอ้ย หมูเน้นๆ เลยเด้อ หมูเน้นๆ อุ้ย ใส่น้ำตาลก่อนเลย
กินเลยเด้
โอ้ย
อันนี้กินแล้ว
อันนี้ก็ทำ
อร่อย แซ่บ แซ่บ
เด้อ
เรื่องอร่อย เรื่องแซ่บ
ต้นไอ้ทุเรียนเด้อ มา อย่าเว้าหลาย ยายหังมาแดกกันเลย <laughs> เอ้ย ลืมเอาน้ำปลามาเด้อครับ น้ำส้ม ลืมเอาน้ำปลามา โอ้ มา แดกก่อนเลย
ขึ้นแล้ว อร่อย ขึ้นแล้ว แซ่บจนสมัคร
มื้อนี้ก็สิพามาพ่อใหญ่แหวงมากินด้วยนำเด้อ พ่อใหญ่แหวงนี่เด้อ พ่อใหญ่แหวง พามาแดกหลังบ้านเด้อ สวบ บ่แม่นแดก อ่ะ เอ้ย ลืมใส่กระเทียมเจียว ใส่เยอะๆ เลยเด้อ เทียมเจียว
เฮ้ย กินจนอิ่มยังลืมใส่
กินจนอิ่มแล้ว มา ไม่พูดละ กินเลย อันนี้หลังบ่า เป็นแผล ก้อนใหญ่ นี่ครับท่านผู้ชม โอ้ ใหญ่ โอ้ย จักหมูสุกหรือเปล่า เฮ็ดรีบๆ หมูสุกหรือเปล่าก็บ่ฮู้ พอค่ะ ตาสองยังบ่พูดเลย <laughs> นั่งกินอย่างเดียว ห่วย โควิด-19 ว่ะ บ่แม่นเด้อ
มันแซ่บโพดเลยสมัคร อมน้ำแฮงโพด สูบน้ำแฮงโพด
แข้วเกือบหัก
ยำกระดูกหมู โอ้ย อิ่มแล้ว หากินน้ำก่อน กินเดียวพอ
อ้าว ผมยังกินบ่อิ่มเด้อ
กินด้วย
ไปแล้ว ไปแล้ว มา นี่ครับท่านผู้ชม เอา เอา แมว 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 อ้าว มาจากไหนนี่ โอ้ อ้าว สวัสดีค่ะ หนูชื่อเสือเด้อ อันนี้ก็เป็นแมวที่บ้านผมเด้อ เด้อครับ ชื่อว่าเจ้าเสือเด้อ เจ้าเสือ จำหน้ามันไว้เด้อ ตอนนี้มันคลอดลูกแล้วเด้อ มันเป็นแผลที่คอเด้อ เนี่ย ตรงเนี้ยเด้อ มา บ่เว้าหลาย ยายหังมากินข้าวเด้อ โอ้ กิน มา โอ้ย ท่านผู้ชม เผ็ดแท้ แมวสีส้ม เหลือเยอะเลย กินบ่เบิด กะเป็นแมวผมเด้อนี่ น่ารักบ่ โอ้ย เผ็ดหลาย เผ็ดหลาย โอ้ย